ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับ ที่ 28 ตุลา 64 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีสินค้ามาให้พี่น้องบ้านเฮานะครับ ได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้เป็นควายโคมแม่ลูกเด้อครับเด้อนะครับ ควายโคมแม่ลูกนะครับ อ่ะ บ่เว้าหลายครับผม บ่เว้าหลายนะครับ เข้าเรื่องครับผม สถานะของเขาตอนนี้นะครับ คือท้องว่างครับผมนะครับ ลูกของเขานี่สิอยู่ประมาณเดือนกว่านะครับ เป็นลูกชายเด้อครับเด้อ เป็นลูกชายครับผมนะครับ ถ้าท้องนี่ ถ้าผู้ใดมักตัวใดก็ไปจัดเอาครับผมนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ครับผมนะครับ 142 ครับผมนะครับ 142 แต่วิทย์ภูเขียวสิตีไว้ต่ำๆว่า 140 แต่ 142 บ่ขาดครับผม ควายตัวนี้ แต่วิทย์ภูเขียวสิรับประกันไว้ 140 ครับผมนะครับ เพื่อเฮาสิบ่มีปัญหาในการส่งนะครับ สิบ่มีปัญหาในการส่ง สถานะของเขาตอนนี้ก็คือท้องว่างครับผม ท้องว่าง เป็นควายยาวครับผม ลำตัวยาวนะครับ อ่างลึกนะครับ สูงนะครับ ความสูงเขานี่บ่ต้องห่วงครับผมนะครับ เบิ่งท้ายครับผม เบิ่งท้ายนะครับ เบิ่งท้าย ตอนนี้เขาคือยังขาดน้ำเลี้ยงครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดเอาไปหนุนหญ้าขึ้นดีๆนี่เต็มตึงขึ้นนี่ โอ้ บ่แม่นธรรมดาครับผม สำหรับควายตัวนี้นะครับ อ่ะ เว้ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเฉลยราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ สำหรับควายแม่โคมแม่ลูกโคมนี่ครับผม โคมแม่ลูกโคมนี่นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับ 165,000 บาทครับผมนะครับ จับดึงมาเลยปะ จับดึง เออ เออ นั่นล่ะสวยนะครับ เบิ่งหน้าเขานำกันครับผมนะครับ เบิ่งรายละเอียดนำกัน ก่อนสิตัดสินใจครับผม อุดมทัศนีควายไทยมาเต็มนะครับ บ่ว่าสิเป็นตาแต้มนะครับ ตาแต้มชัดเจนเลยครับ เหลียวแต่ไกลก็เห็นนะครับ บ่ว่าสิเป็นตาแต้มนะครับ ตาแต้ม ปากคาบแก้วนะครับ ข้อสองอ่องนะครับ รวงผึ้งใหญ่นะครับ แข้งขานะครับ หนาดีครับผม เล็บสวยนะครับ เขาเป็นควายขาใหญ่เด้อครับเด้อ ควายแข้งขาใหญ่นะครับ ลำโตดี หน้าเขาสวยนะครับ ถ้าท้องนี่นะครับ ถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วก็ไปจัดพ่อพันธุ์งามๆใส่ครับผมนะครับ
ขึ้นแล้วรอบหนึ่ง
ขึ้นแล้วรอบนึงครับผม สำหรับควายตัวนี้ขึ้นแล้วรอบนึงนะครับ นี่ลูกชายเขาครับผม ลูกชายเขาเป็นควายสายพ่อบ้านธรรมดานะครับ ถ้าจัดพ่อดีๆใส่ผมว่าสิโอเคอยู่ครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ ได้การอยู่ เอาสำหรับราคานะครับ วิทย์ภูเขียวก็แจ้งแล้วว่า 165,000 บาทครับผม สำหรับผู้เห็นสินค้าแล้วผู้สนใจในสินค้านะครับ ก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวที่เบอร์ 0949727595 ครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิให้เบิ่งรอบตัวอีกเทื่อนึงครับผม เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ความสูงเขาอยู่ที่ 142 นะครับเด้อ 142 แต่วิทย์ภูเขียวบ่เอาถึงปานนั้นนะครับ วิทย์ภูเขียวสิตีต่ำไว้ว่า 140 เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวประกันไว้ 140 พอครับผม แต่วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ 142 43 ประมาณนี้ครับผม 42 สิเข้า 43 นะครับ ควายตัวนี้เป็นควายสูง ควายใหญ่ครับผม ถ้าเฮาหาควายใหญ่สมัยนี้นะครับ สิหายากแล้วครับผม หายากแล้ว มีก็หายากๆ ราคาก็ราคาแพงๆครับผมนะครับ สำหรับวิทย์ภูเขียวเปิดไว้ส่ำนี้ ผมว่าสมเหตุสมผลครับผม พอซื้อพอขาย บ่ต่ำเกินไป บ่แข็งเกินไปนะครับ สำหรับผู้หาควายใหญ่ไปเลี้ยงนะครับ ควายใหญ่ราคาถูกๆจังซี่ เอา สำหรับผู้สนใจแล้ว สำหรับควายใหญ่ราคาถูกๆจังซี่นะครับ อย่าช้าเด้อครับเด้อ อย่าช้า ถ้าช้าอาจสิบ่ได้เป็นเจ้าของนะครับ ผู้อื่นเอาไปก่อน ก็สิเสียดายทีหลังครับผมนะครับ สำหรับผู้หาควายใหญ่ไปพัฒนาครับผม คลิปนี้พี่วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เอา จูงหมุนจักรอบพ่อ หมุนไปพุ้นน่ะ ย่างให้เพิ่นเบิ่ง มันมีขาทกขาถอนบ่ เออ สวย หางลามหางลึกดีครับผม บ่มีขาทกขาถอน บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ ควายโคมนี่นะครับ แม่เขานี่เป็นควายโครงใหญ่ครับผม โครงใหญ่ โครงสร้างใหญ่ เพียงแต่ตกน้ำเลี้ยงครับเดี๋ยวนี้ ทั้งลูกดูดนมพร้อม อ้าว เข้าคอกพ่อ เข้าคอก
ที่มันโคมแดงคือฟัน โอ้ นอนซ้ำ